สวัสดีครับ วันนี้ภูมิมาหาของเล่นเซเว่นแล้วก็ขนมในเซเว่นนะครับ นี
แล้วมันซื้อผ่านด้วยเพราะที่บ้านมีปืนนะ
่ จะซื้อถ่านด้วยใช่ไหม
ใช่
ก็เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ว่าน้องภูมิจะได้อะไรบ้างนะครับ วันนี้นะครับ ไปลุยกันเลย เข้ามาก็ซื้อถ่านก่อนเลยนะครับถ่านสำหรับใส่ของเล่นนะครับ
ที่บ้านมีของเล่นน้ำมีปืนด้วย ปืน
ไปดูกัน
วิ่ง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 
อะไรนะครับ
วิ่งวิ่ง
อยากได้แว่นเหรอ
ไม่ใช่ให้ดู
เอาละครับ เดี๋ยวตอนนี้น้องภูมิตะลุยเซเว่นนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าจะได้อะไรบ้าง ถือตะกร้าเองเลยครับวันนี้ เฮ้ย หาของอยู่ เดี๋ยวมาดูนะครับ ว่าน้องภูมิจะซื้ออะไรกินบ้างนะครับนี่ได้แล้ว อันนี้อะไรครับ
ช่วยถือหน่อย
ครีมโอครับ ให้หนูช่วยถือเหรอ เอ้าตัวเองก็ถือเองดิ เดี๋ยวมาดูว่าน้องภูมิจะซื้ออะไรบ้างครับ ตอนนี้หาของอยู่ครับ ฮะ อะไรครับ
ลูกโป่งน้ำนะพูดจริงนะ
มีลูกโป่งน้ำด้วยในเซเว่นน่ะ แล้วก็มีปืนฉีดน้ำด้วย น้องภูมิ ไดโนเสาร์เว้ย เนี่ย ของเล่นไดโนเสาร์ ช่วงนี้นะครับ หน้าร้อนนะครับ ก็เลยมีปืนฉีดน้ำด้วยนะครับ เนี่ย
ลูกครับ
ครับ
แต่ ตัวเด็กตัวนึงว่าเนี่ย
อ๋อ เจอสองตัวเลยนะครับ ไดโนเสาร์ อ๋อ มีสองตัวเลยนะครับ ตัวนั้นมันเป็นตัวที่
มีหนามที่
มีหนามอยู่ข้างหลัง
ใช่
ว้าว อันนี้เป็นตัวคอยาวนะครับ สีเขียว
ไข่เสา
โอ้โห ใส่ตะกร้าเรียบร้อยแล้วนะครับ ไดโนเสาร์ <laughs> เฮ้ย อันนี้อะไรอ่ะ ปืนฉีดน้ำเฮ้ย ปืนฉีดน้ำแบบนี้ก็มีนะ เอาไดโนเสาร์อย่างเดียวพอละ อันนี้ปืนอันเล็กๆอ่ะภูมิ อันนี้ยิงซอมบี้ได้ปะเนี่ย
คือก็น่าจะได้นะ
ซื้อขนมบ้างดีกว่า
ได้
ไป
เสียงเป้ว่าไงนะเป้
เฮ้ย ตอนนี้เรามาเจอนกหวีดยักษ์ โอ้โห อันใหญ่มาก นกหวีดยักษ์ครับ นี่ อันนี้ไข่เซอร์ไพรส์ เอาเล่นรถแมคโครแล้ว
โอ้โหได้
ตอนนี้เหมือนมาซื้อของเล่นมากกว่าขนมนะครับ
ดูนี่ นี่ นี่